สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ShunRaiden และทิป Unity ประจำวันวันนี้ ผมขอเสนอ สาม ทิป ง่ายๆ ทิปแรกก็คือเวลาเราเคลื่อนที่เราสามารถอิงตาม grid ได้โดยการกด Control แล้วก็ลาก มันจะตรงไปตาม grid อันนี้ basic มาอันที่เป็นปัญหาแล้วเพิ่งเจอวิธีการแก้ปัญหาไม่นานมานี้ก็คือ Pivot คุณเคยประสบปัญหาเรื่อง Pivot กันหรือเปล่าว่าเฮ้ย Pivot มันอยู่ตรงกลางว่ะ แต่ว่าอยากได้ Pivot ตรงมุมนี้จัง ผมมีวิธีแก้ ก็คือเราสามารถกดตัว V แล้วเอาเมาส์ไปชี้ตรงที่มี polygon ต่างๆได้นั่นเอง แต่ว่าจะใช้ยากนิดนึง ตรงที่เอ่อถ้าเกิดว่าเราจะย้ายใช่ไหม แบบมันสามารถทำกับ rotate ได้นะ แต่แบบมันก็จะเป็นแบบ free transform อะไรเงี้ย ใช้คู่กับ control ไม่ได้ด้วย แล้วถ้าสมมุติว่าจะเป็นแบบขยายไซส์มันก็ขยายทุกส่วนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเหมาะกับ transform มากสุดนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำให้ Unity มันจัดเรียงแบบเอ่อ auto อย่างเช่น สมมุติว่าผมมีไอ้ cube อันเนี้ยสักหกอัน อันนี้หกอัน แล้วอยากให้มันแบบเรียงไปในแนวแกน x แบบเรียงกันระยะห่างเท่ากันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันมีระยะห่างอะนะ อย่างอันเนี้ยมันมีบล็อกละหนึ่งใช่ไหม แล้วมันมีหกอัน แล้วผมอยากให้แบบมันมี gap เล็กน้อย ผมสามารถใช้ตัว L วงเล็บศูนย์ แล้วก็เอ่อเจ็ดแล้วกัน วงเล็บ อ้าวเชียนี่กูหมุนเยอะแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เออที่อะไรนะ L ศูนย์ ก็ต้องเจ็ดป่ะ ต้องลบเจ็ดเหรอ ไม่ชัวร์ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็คือใช้ command ประมาณนี้ มันก็จะเรียงตัวกันสวยงาม รวมถึงแบบได้ทุกแกนเลยนะ อย่างเช่นแกน y ตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม เอ่อ เราก็เป็น L ศูนย์จุดห้า แล้วก็เป็น ศูนย์ ไม่ไม่ไม่ใช่ศูนย์ หก เอ๊ะ มันก็จะเรียงลำดับพอดีพอดีอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีอีกคำสั่งหนึ่งเอาไว้เผื่อเรียงของอย่างเช่น อันเนี้ย รีเซ็ตก่อนกลับให้เป็นศูนย์ ผมอยากให้มันเรียงไปทางด้านขวา แล้วก็ด้านบน ก็คือให้มันเรียงอยู่ในเนี้ย ในในบล็อกเนี้ย แต่ว่าเป็น random ผมก็ใช้เปลี่ยนจาก L เป็น R แล้วก็ ศูนย์ ถึง เจ็ด แล้วก็ Z เป็น R ศูนย์ แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ เจ็ด แล้วก็วงเล็บปิด นี่มันก็จะเรียงประมาณเนี้ย random หนึ่งที เอาสคริปต์ไปเขียนน่าจะได้อยู่นะ ถ้าให้เดา สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นทิปเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณครับ